สวัสดีค่ะ ออกัสครับค่ะ ไหมนะคะ เป็น cotton นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่ 3 นะคะ ที่เราขึ้นไว้แล้ว3อันเนี่ยนะคะ เราต่อไปเราก็จะทำ3ครั้งนะคะ ลงในช่องนี้ คือทำตาม pattern เหมือนเดิม 1 2 3 4 5สวัสดีค่ะ ออกัสครับค่ะ วันนี้เราก็มาถักกระเป๋ากันเหมือนเช่นเคยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะมี ไหมนะคะ เป็น cotton นะคะ อันนี้เป็น cotton ขนาด4พาย เข็มที่ใช้วันนี้นะคะ เราจะใช้ทางด้านเบอร์5นะคะ เพื่อนๆมีเบอร์4ก็ใช้เบอร์4ได้นะคะ เราจะขึ้นต้นกันด้วยโซ่ทั้งหมด38โซ่นะคะ เราจะขึ้นฐานกระเป๋าด้วย38โซ่ค่ะ ทำเป็นปมขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยถักไป38โซ่ค่ะ นะคะ เราก็จะได้38โซ่แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นโซ่1นะคะ เราขึ้นโซ่1แล้วเราก็ ทำ single crochet ไปค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำในโซ่สุดท้ายเนี่ย เราจะทำทั้งหมดนะคะ 4 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 เราจะทำ4ครั้งนะคะ แล้วเราก็ทำในหลักถัดไป ย้อนกลับไปจนจบเลยนะคะ แล้วเราก็จะรวบปลายไหมอันนี้ไปด้วยเลยนะคะ รวบเก็บให้เรียบร้อยไปเลยค่ะทีเดียว พอเราทำมาจนถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ ฝั่งนี้เราทำ4ใช่ไหมคะ เราก็ทำฝั่งนี้นะคะ เพิ่มอีก3ก็จะกลายเป็น4พร้อมกับหลักที่เราเริ่มต้นนะคะ 1 2 3 นะคะ แล้วเราก็ถักเลื่อนห่วงนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไปอยู่เป็นหลักแรกนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นโซ่1นะคะ แล้วเราก็จะทำ single crochet เนี่ยไปอีก1รอบนะคะ พอจบแถวนะคะ เราก็ เลื่อนห่วงให้ชิดกันนะคะ ต่อไปเราก็จะขึ้นโซ่1นะคะ แล้วเราก็จะข้ามไป 1 2 3 ลงช่องที่4นะคะ เราจะทำ double crochet 3ครั้งค่ะ 1 2 3 นะคะ แล้วเราก็จะถักโซ่1นะคะ แล้วเราก็ทำ3ครั้ง ทำอีก3ครั้งลงช่องเดียวกันเนี่ยนะคะ 1 2 3 นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะข้ามไป 1 2 3 ลงช่องที่4นะคะ ยึดไว้ลงช่องที่4 ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะข้ามไป พอเราเสร็จแล้วก็ 1 2 3 ลงช่องที่4นะคะ ทำ double crochet 3ครั้งค่ะ double crochet 3ครั้ง โซ่1ครั้ง โซ่1ครั้งนะคะ แล้วก็ double crochet อีก3ครั้ง นี่นะคะ แล้วเราก็จะข้ามไป3ค่ะ 1 2 3 ลงช่องที่4นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะ เห็นไหมคะ สีมันก็จะทึบหน่อยแต่ว่าก็พอเห็นเนาะนะคะ แล้วเราก็ข้ามไป 1 2 3 ลงช่องที่4นะคะ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งนะคะ โซ่1 แล้วก็ทำอีก3ครั้งลงในช่องเดียวกัน เราจะทำซ้ำแพทเทิร์นเดิมแบบนี้นะคะ ไปให้รอบตัวกระเป๋าเลยค่ะ พอเราทำมาครบรอบแล้วนะคะ ครบรอบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แถวต่อไปเราก็จะขึ้นโซ่7นะคะ 1 2 3 นะคะ 4 5 6 ทำแค่6นะคะ เพราะว่าขึ้นไปตรงนี้3นะคะ 3เนี่ยคือเป็นหลักแรกแล้วก็อีก3คือ 1 2 3 4 5 6 นะคะ แล้วเราก็จะไปยึดกับช่องโซ่1ตรงนี้ค่ะ ที่เราทำไว้นะคะ เราก็จะไปยึดกับตรงนี้ปุ๊บอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะถักโซ่3 1 2 3 นะคะ เราก็จะทำ double crochet ลงช่องนี้นะคะ เห็นไหมคะ นะคะ แล้วก็ทำ1 2 3 นะคะ ยึดกับตรงโซ่1ที่เราทำไว้นะคะ ทำ1 2 3 นะคะ ทำ double crochet ลงตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ลักษณะที่ได้ของกระเป๋าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะทำ1 2 3 เห็นชัดไหมคะ ชัดอยู่เนาะ 1 2 3 ทำไปให้รอบกระเป๋าเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราทำมาจบแถวแล้วนะคะ แถวนี้เราขึ้นไว้6ใช่ไหมคะ เราจะเกี่ยวที่โซ่ที่3นะคะ 1 2 3 แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ เป็นแบบนี้นะคะ รอบกระเป๋าเลย แถวต่อไปนะคะ แถวต่อไปนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่ 3 นะคะ 1 2 3 นะคะ แล้วเราก็จะทำ double crochet ลงช่องเดิมเลยนะคะ 2 ครั้ง 1 2 นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมายึดกับตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำ double crochet 3 ครั้งแบบนี้นะคะ ลงที่ช่องนี้ก็คือเราจะทำลายเนี้ยสับหว่างกันนะคะ เราจะทำ3ครั้ง นะคะ แล้วก็โซ่1นะคะ แล้วก็ทำอีก3ครั้งลงในช่องเดียวกันเนี่ยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะไปยึดกับตรงนี้ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ลายที่มันสับหว่างกันแบบนี้นะคะ ทำ double crochet 3ครั้ง โซ่1 double crochet 3ครั้งค่ะ พอเราทำมาถึงแถวนี้นะคะ แล้วเราจะจบแถวแล้วใช่ไหมคะ ที่เราขึ้นไว้แล้ว3อันเนี่ยนะคะ เราต่อไปเราก็จะทำ3ครั้งนะคะ ลงในช่องนี้ คือทำตาม pattern เหมือนเดิม ก็คือทำ double crochet 3ครั้ง แล้วก็โซ่1นะคะ นะคะ 3ครั้ง แล้วก็โซ่1นะคะ แล้วเราก็จะยึดกับหลักที่เป็นโซ่ที่เราขึ้นไว้นะคะ แบบนี้นะคะ นี่ก็จะได้ครบรอบอีก1แถวแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นโซ่4นะคะ 1 2 3 4นะคะ แล้วเราก็จะไปทำ double crochet ลงตรงนี้นะคะ เราจะทำสลับกันไปนะคะ ระหว่างแถวที่เป็นโซ่ แล้วก็แถวที่เป็น double crochet หรือที่เป็นหอยเนี่ยนะคะ 1 2 3 นะคะ แล้วเราก็จะยึดติดกับ ตรงนี้ นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แถวต่อไปนะคะ แถวต่อจากแถวนี้นะคะ ก็จะเป็นแถวนี้ เราก็จะทำสับกันไป พอแถวนี้เสร็จเราก็จะทำโซ่เหมือนแถวนี้นะคะ แล้วก็จะทำแบบนี้ ทำขึ้นไปนะคะ ให้ได้จำนวนแถวที่เป็นหอยเนี่ยค่ะ ให้ได้5นะคะ นี่1แล้วนะคะ 1 2 แถวต่อไปก็จะเป็น3 4 5 ขึ้นไปนะคะ นี่นะคะ ทำสลับขึ้นไปเลยค่ะ จนได้ให้ครบ5แถวนะคะ พอเราถักได้มาครบ5แถวแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็คือ 1 2 3 4 5 เราก็ถักอันนี้ด้วยนะคะ ที่เป็นโซ่ค่ะ ที่เป็นโซ่แล้วเป็น double crochet นะคะ ก็คือเราจะทำ ทั้งหมด5เซตนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นต้นทั้งหมดนะคะ6 1 2 3 4 5 6 นะคะ แล้วเราก็จะทำ double crochet ลงตรงนี้นะคะ ก็คือว่าเราอะ แล้วก็ทำโซ่3นะคะ 1 2 3 นะคะ แล้วก็ทำ double crochet ลงตรงช่องนี้นะคะ ก็เหมือนกับว่าเราจะทำช่องสี่เหลี่ยมสลับลายให้ช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยอยู่ตรงกลางนะคะ อยู่ตรงกลางกระเป๋าอะค่ะ แล้วเราก็ทำไป 1 2 3 นะคะ ทำ double crochet ขึ้นมานะคะ
นี่นะคะแล้วก็1 2 3แล้วก็จบแถวตรงนี้นะคะ นี่นะคะลายที่ได้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมตรงกลางนะคะจะเป็นช่องตารางสี่เหลี่ยมตรงกลางแบบนี้นะคะเห็นไหม นะคะก็คือเป็นการเล่นลายค่ะเล่นช่วงลายตรงกลางกระเป๋าเราจะทำแบบนี้ขึ้นไปอีกหนึ่งแถวนะคะ1 2 3 4 5 6นะคะ แล้วเราก็ทำตารางสี่เหลี่ยมไปอีกหนึ่งแถวค่ะ
นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นตารางสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะแถวต่อไปเราจะขึ้นแบบนี้นะคะเพราะว่าแถวเนี้ยเราจบที่ตรงนี้แล้วเราก็ทำแบบนี้นะคะขึ้นเป็นแบบแถวนี้นะคะเราก็ขึ้นโซ่3นะคะ1 2 3แล้วเราก็ลงตรงช่องเดิม2ครั้ง นี่นะคะแล้วเราก็ไปยึดตรงนี้ เราก็จะเริ่มทำแบบเดิมอะค่ะ เริ่มทำแบบแพทเทิร์นเดิมนะคะ นี่นะคะเราทำจบแถวแล้วนะคะเราก็ทำเหมือนเดิมเนี่ยค่ะขึ้นไปให้ได้อีก5แถวเนี่ยนะคะ ทำขึ้นไปให้ได้อีก5แถวเราก็ ค่อยมาทำช่วงปากกระเป๋านะคะหรือว่าเพื่อนๆจะทำ ตามขนาดเท่าที่ต้องการได้เลยนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็ถักมาได้จนถึง 5 แถวแล้วนะคะ แถวนี้นะคะเราไม่ต้องถักแถวที่เป็น double crochet อันนี้นะคะ เพราะว่าจะเป็นปากกระเป๋านะคะ เราก็จบแถวได้เลยค่ะ จบ แล้วก็ตัดไหมนะคะ พอเราตัดไหมแล้วเราก็ เก็บปลายไหมให้เรียบร้อย
ได้เลยค่ะ นะคะ
นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ขนาดของกระเป๋านะคะ ความกว้างเท่ากับ 6 นิ้วครึ่งนะคะ ความสูงเท่ากับ 8 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเรามาถัก สายที่ใช้ รูดปากกระเป๋าเนี่ยนะคะ ถักโซ่ขึ้นไปธรรมดาค่ะ 80 โซ่นะคะ แล้วเราก็มาวัดดูว่า เท่ากับขนาดของปากหรือยังนะคะ แค่ 80 โซ่ก็พอนะคะ เราจะ ถักแบบนี้ 2 เส้นนะคะ แล้วเราก็ตัด นะคะ เราจะใช้แบบนี้2เส้นนะคะ นี่นะคะ เราจะใช้เชือก2เส้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะร้อยกับตัวปากกระเป๋านะคะ เราจะใช้เข็ม ช่วยก็ได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆก็ถนัดแบบว่าร้อยแล้วใช้เข็มโครเชต์ ควักขึ้นก็ได้นะคะ ตามสะดวกได้เลยค่ะ เราก็ร้อยไปตามช่องแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ พอมาถึงตรงนี้แล้วเราก็ผูกสายนะคะ2เส้น เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะคะ ตัดสายตรงนี้ให้สั้นนิดนึงก็ได้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ลูบนี่นะคะ ก็จะได้ลักษณะกระเป๋าเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะถักตามกันได้ไม่ยากนะคะ นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไว้นะคะ หรือ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เอามาลงกันให้ดูตลอดๆนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ